สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพพบพ้อกับสารคดีทางทุ่งนาเช่นเคย วันนี้หลายผู้หลายคนอาจจะเห็นพ่อใหญ่วานั้นว่าใส่ชุดยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วชุดพ่อใหญ่วานั้นมันเป็นชุดที่สุภาพเนื่องจากมันคับอย่างเดียว ส่วนส้งนั้นไม่สุภาพเท่าไหร่เนื่องจากมันไม่คับ และผู้หลายคนอาจจะตาสแลนเหลียวเห็นอยู่ในมือข้างซ้ายของพ่อใหญ่วานี่คืออะไร จริงๆแล้วนี่มันคือโต๊ะประจำตำแหน่งของพ่อใหญ่วา นั่นมันก็คือโต๊ะที่เอาไว้ล้างจานเอาไว้ล้างถ้วยเวลามานาสิ่งนี้แถวบ้านพ่อใหญ่วาเรียกตั่ง เถียงนาที่อยู่ด้านหลัง หลายผู้หลายคนอาจจะสลอนสแลนเห็นว่าทำไมมันหักมันเพทำไมยังไม่ซ่อมก็อย่างที่บอกพ่อใหญ่วานั้นแอลไม่ดีพ่อใหญ่วาแอลหลัน ก็เลยยังทำไม่ได้นี่เดินถ่ายสี่ห้าคลิปแล้วก็เริ่มจากแอลเข่งขึ้นมา ก็ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อสุขภาพร่างกายของเรานั้น มันก็จะเริ่มเฒ่า การใช้การใช้งานมันก็ไม่ค่อยดีถ้ามันได้อ่านได้หลั่นขึ้นมาแล้วอยากจะฝากเตือน เอฟ ซี ทุกท่านพยายามรักษาแอลให้ดี อย่าให้มันหลั่นมันลำบาก พ่อใหญ่วาก็ทำให้มันตรงนี้สมัยก่อนตอนที่แอลยังไม่หลั่นก็เกือบยี่สิบไร่อ่ายี่สิบเอ็ดไร่ ก็จะใช้รถไถเดินตามไถปลูก แล้วก็หว่านปุ๋ย แต่ตอนนี้ก็คือพอแอลหลั่นแล้วก็ทำไม่ได้เลยและที่มันเจ็บปวดใจมากกว่านั้น แอลของเรานั้นไม่ใช่ไม่สามารถที่จะเข้าเกียร์เร็วได้เลยทำได้แต่เกียร์ slow เท่านั้นเวลาทำการทำงานกับไม่ออกนั้นทำได้แต่เกียร์ slow ทำให้หมดมวนเลย slow motion บางทีก็หนหวยตัวเองบางทีก็ฝืน speed พอ speed เสร็จแล้วพอสำเร็จภารกิจแล้วก็มานั่งปวดแอวได้หายาชุดมากิน นี่ก็คือความทรมานส่วนใครที่แอลดีนั้นพยายามรักษาแอลเอาไว้ให้ยิ่งกว่าชีวิตไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายก็ตามเพราะถ้าหากว่าคนใดคนหนึ่งเป็นไปแล้วมันก็จะทำให้เรานั้นได้ใส่เกียร์เต่าตลอด วันนี้พ่อใหญ่ว่าตั้งใจแล้วว่าจะกลับมานอนนา มานอนที่นี่เพราะว่าหลายปีแล้วที่พ่อใหญ่วาไม่ได้มานอนพ่อใหญ่วาก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนึกถึงตั้งแต่คราวสมัยที่ลูกชายพ่อใหญ่วายังเรียนไม่จบตอนที่เขาเป็นเด็กน้อยเขาพากันมาสร้างเถียงนาให้พ่อใหญ่วากับมือมาแตกจ้นจ้นกันอยู่ที่นี่ หาอยากหากินกันมากันเป็นสิบสนุกสนานม่วนซื่นโฮเซล ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสุขที่ได้เห็นลูกนั้นมาตุ้มมาโฮม แต่ทุกวันนี้ภาพเหล่านั้นมันไม่มีแล้วเนื่องจากลูกชายคนโตและเพื่อนๆของ ลูกชายพ่อใหญ่วานั้นมีครอบครัวมีภาระหน้าที่ต่างก็กระจัดกระจายไปหาการหางานทำกัน ทำให้สิ่งที่หลงเหลืออยู่นั้นเป็นเพียงภาพทรงจำที่อยู่ในหัวในจินตนาการของผู้เป็นพ่อและเป็นแม่ พอได้มาเห็นแล้วก็จะนึกถึงภาพตรงนั้นมาโดยตลอด ท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ว่าพ่อใหญ่วานอนนานอนคนเดียวแล้วมันจะเป็นตาย้านเนื่องจากแถวนี้มันจะติดกับป่าดงไร่ป่าแถวนี้ก็จะฮก มันก็เป็นตาย้านอยู่แต่พ่อใหญ่วานั้นไม่ได้นอนคนเดียวอย่างน้อยๆพ่อใหญ่วาก็มีหมาขี้เฮี้ยนเป็นหมู่อยู่ หมาขี้เฮี้ยนพ่อใหญ่วาชื่อบักกาแฟ ส่วนลูกน้องของเขาก็คือชื่อปองแปงแล้วก็ปุ๊กปิ๊กสองตัวนั้นขึ้นต่อไม่ค่อยได้หรอกเวลามีเพศมีภัยก็จะแล่นหนีอย่างเดียว ไม่เคยคิดที่จะมาช่วยเจ้าของเลย และที่สำคัญไอ้เจ้าสามตัวนี้กาแฟกาแฟปุ๊กปิ๊กปองแปงเนี่ยก็เป็นสุนัขพาน เขาพานไก่พ่อใหญ่วาก็จะหมดแล้ว ออกลูกมาทีไรก็พานกันหมด ทั้งสุนัขตัวเองทั้งสุนัขคนอื่นทั้งแหลวพันตนตอนนี้ไก่พ่อใหญ่วานั้นไม่แผ่เลย ก็เหลือแต่ตัวแม่แล้วก็ไก่เถือกนั้นก็ถือสุนัขกัดกินมาก็เห็นแต่ซากเหลือแต่ไก่แม่แล้วก็ลูกน้อยๆอยู่ไม่กี่ตัว หวังว่าถ้าเกิดว่าพ่อใหญ่วามานาแล้วไก่ทุกตัวก็คงจะยังมีชีวิตครบแล้วก็เจริญเติบโตกันเอาไว้ต้มไว้แกงกินได้เวลามีพวกมีเพื่อนมายาม ที่นาพ่อใหญ่วานั้นก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ต้นไร่ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงใบโบกไม่ว่าจะเป็นต้นผักติ้วซึ่งตอนนี้ใบขูลงดอกมันกำลังป่งอย่าลืมนะว่าซุปผักติ้วนั้นแซ่บมาก นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีหมากไฟ มีหมากตอง มีมะมี โดยเฉพาะตอนนี้มะมีนั้นหำเต็มต้นเลย ถ้าใครที่ชอบกินหำมะมีนั้นสามารถห่อแก้วบองมาหาพ่อใหญ่วาได้เลย ตรงนี้เพียบเลยจะเห็นว่าเวลาเวลาพ่อใหญ่วาถ่ายคลิปตรงต่างตรงโต๊ะตรงนั้นก็จะเห็นมะมีอากลากอยู่ซึ่งพ่อใหญ่วานั้นท้องไม่ค่อยดีกระเพาะไม่ดีก็เลยไม่ค่อยกินเพราะว่ากินแล้วมันจะคิดแตกมันจะแสบดากพ่อใหญ่วาก็เลยไม่ค่อยอยากจะกิน สมัยก่อนนั้นพ่อใหญ่วากินแต่ละทีกินจนคำตาสวดเลย กินจนว่าแสบท้องเพราะว่ามันแสบแหงถือใจคักแต่ทุกวันนี้ก็ลดน้อยถอยลงเนื่องจากสุขภาพเจ้าของไม่ค่อยดี ไม่ได้โทษมะมีไม่ได้โทษ แจ่วบองหรอก จริงๆแล้วเจ้าของนั่นแหละสิแตกเหล้าเยอะ ว่าไปว่ามาว่ามาไม่ไปพ่อใหญ่วาก็เริ่มจะขายจะของแล้วแล้วก็เวลาที่เรามาก็เริ่มจะโดนเติบเอาไว้พบกันพอกันมื้อหน้าส่วนวันนี้ก็ หวังเหลือเกินว่า เอฟ ซี ที่ฟังจะได้รับความสนุกสนานและก็ความสุขความบันเทิงขอได้รับความขอบคุณจากเพจพ่อใหญ่วาให้เสียงภาษาไทยโดยแหลวพันตอนขอบคุณครับ